ใส่บ้าง
ทำอะไรอะลูก เสื้อเขาไว้ใส่ข้างบนใส่หัวลูก
อยากใส่ ใส่ เดี๋ยวใส่ดูใส่กันอย่างนี้ ใส่กันจังสี่แค่พี่
ครับครับ
จังสี่
อืมอืม
กางเกง จับจังสี่ สวัสดี แค่นี้
อืมอืม
อืม
มันใส่ไม่ได้ มันไม่ใช่กางเกงลูก มันคือเสื้อ เสื้อไว้ใส่ที่หัวลูกไม่ใช่ใส่
จับ